เจอมาก็เขาก็มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแหละก็
อืม
เข้ามาเราก็อ๋อก็ขอบคุณครับอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เขาก็บอกเออเขาก็เออเพิ่งเข้าใจประสบสถานการณ์เดียวกันเราก็อ๋อก็ให้กำลังใจก็เฮ้ยก็คนเรามันใช่ไหม
เออ
เจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันปกติแล้วเขาก็มากินข้าวที่ร้าน
อืม
ก็ไม่มีอะไรอะก็
ค่ะ
ก็ก็ก็คือรู้จักกันแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แค่นั้นที่เหลือมันก็คุยแบบไม่มีอะไรก็คือคนเราเวลาคุยก็เวลาคุยเวลาคุยเล่นมาก็คุยเล่น
อืม อืม
ก็แค่นั้นเองอะไรเงี้ยเขาอ้าวทำบุญส่งสังฆทานมาให้ตอนเช้าแล้วก็อ้าวอนุโมทนาบุญครับ
อืม เออ
ก็ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเหมือนตอนเขา
จริงๆพี่คิดงงไหมครับเพราะว่ามันเป็นสเขาเล่ามาเป็น story เป็นฉากๆๆว่า
ว่าเราเจอกันที่ไหนอะไรยังไงอะไร
เริ่มต้นยังไง เอ่อจนถึงขั้นว่าเป็นแฟนเลยตรงนี้เรางงไหมครับกับ story นี้
ไม่รู้จะคิดอะไรดีวะ <laughs> คือก็ก็งงตั้งแต่แรกก็ถึงบอกว่าก็อย่างที่น้องเขาก็คงบอกแหละว่าทำไม ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรก็มันก็แค่นั้นแล้วสุดท้ายก็ขอบคุณที่น้องเขาก็ขอโทษเราก็
อืม ค่ะ
ก็โอเคเพิ่งถามเราว่าน้องเขาเจตนาอะไรเราก็ ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ก็ไปปล่อยไปเถอะครับก็ผ่านไปแล้วครับ
อืม จริงเราเคยแบบมีเหตุการณ์ไปให้ความหวัง หรืออะไรอย่างงี้เขาไหม จนเขาคิดไปก่อน
คงไม่นะไม่งั้นผมถ่ายรูปกับทุกคนกับยังฉันถ่ายกับเธอเธอก็เป็นเมียฉันไหม
เออ
ถูกป่ะแต่อย่างนี้คนบางคนก็ยังถ่ายกอดนั่งตักกันแฟนคลับผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติเราก็ถือว่าเราก็อยู่ตรงเนี้ยเราก็เราก็เราก็อาจจะ
อืม อืม
มันก็ดาบสองคมอะเนาะบางทีมันก็เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ไม่เคยคิดว่าจะเจออะไรแบบนี้กับตัวนั้นเพราะเราเองก็
อืม
เราก็อยู่ของเราแบบเนี้ยฮะเราก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครแต่ว่า ก็โอเคถ้าเกิดมันทำให้ใครเขาชีวิตดีขึ้นหรือเปล่าแล้วเราไม่ได้เสียหายอะไรเราเราก็เราก็โอเคก็ยังบอกว่าน้องเขาก็ขอบคุณเรามาเราก็เออก็ก็ดีก็ก็
หลายคนจะมองว่าเขามาเกาะเราอะไรอย่างเงี้ยดัง
ก็ไม่เป็นไรก็อโหสิกรรมไปครับก็แค่นั้นเองครับผม
กัปตันนี่คือเป็นคนที่รู้จักผ่านทางเพื่อนหรือว่ามากินข้าวที่ร้านเรารู้จักกัน
ไม่ฮะก็ก็มาแล้วก็ตอนแรกก็บอกว่าให้เพื่อนเขาจะเปิดคลินิกเลยผมก็เลยแบบอ๋อก็ติดต่อผู้จัดการผมสิเออมันก็เลยแลกไลน์แค่นั้นเองอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็เออโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยเอาปรึกษาบ้างเครียดแล้วก็เออก็ใจเย็นนะอะไรเงี้ยก็คนเราถ้าเกิดคนหวังดีมาเราก็ต้องหวังดีกลับใช่ไหมมันก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
แสดงแสดงว่าหลังจากเป็นข่าวเขาก็ได้ โทรมาขอโทษเรา
อืมไม่เนี่ยฮะไม่ไม่
ก็คือเลิกติดต่อกันไปเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ตอบก็ คือ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คือมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเองเนาะว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนที่แบบว่าน้องโอเคเขาก็ไปโพสต์รูปบน Facebook อะไรอย่างเงี้ยโดยที่มัน งงๆอยู่เราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องเขาทำอะไรตอนแรกเราก็นึกว่าเออเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบเออคงทำมาหากินทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยอ๋อมารู้ทีหลังว่าอ๋อน้องเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยจากที่คนเขาก็บอกเราก็เคยบอกเอ๊ะ เหรอแล้วก็เราก็เลยถามว่าเฮ้ยทำแบบนี้คือแปลว่าอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงๆเราก็เลยงงๆเราก็เราก็เลยเฮ้ย หลอนๆแล้วก็ถอยๆถอยๆถอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่โดยโดยที่แบบเราเองก็ไม่อยากที่จะแบบว่าไปให้ความหวัง
ระยะเวลามันนาน ค่ะ
ใครหรือเปล่าหรือไปทำอะไรเฮ้ยเพราะว่ามันไม่ใช่เราก็เห็นเขาเป็นเอ้ยถ้าเกิดมันก็เหมือนเพื่อนเหมือนน้องเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะเราก็แค่นั้นเองเพราะเราเองก็อย่างที่บอกไม่มีเวลาหรอกตอนนี้
อืม ระยะเวลาที่คุยกันมันนานไหมคะตอนนั้น?
ก็เดือนกว่ามั้งที่ที่ที่ก็คือก็เขาก็เท็กซ์มาแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
แต่มันมีลายหลุดด้วย
รูป รูปใช่ใช่ก็คือ
เหมือนเอาเซลฟี่ส่งไปให้เขาอะรูปเป็นรูป
เซลอ๋ออัน
มัน
ที่คริสเซลฟี่
ค่อนข้างสนิทสนมอะไรอย่างงี้กันพอสมควรเลย
อัปเดตกันให้ติด
อ๋อก็ใช่ก็ถามทำอะไรก็อยู่ที่ทำงานครับหรืออะไรแบบนี้ก็เรื่องปกติโอ้ยผมคุยกับเพื่อนผมคุยกับใครแบบเยอะแยะตั้งแต่ใช่
แต่คนที่มองว่าเราแบบกลับมา
ครับผม
มีหญิงมีนู่นนี่นั่นครับพี่
ก็ตอนนี้ก็นิ่งเชียว
จริงๆกับข่าวที่ออกมามันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ไม่มีเราก็แค่งงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับงงมากกว่าแล้วเราเองก็เอาอีกละ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกละเดี๋ยวจะมีผู้หวังดีน่าปวดหัวโทรเข้าไปที่บ้านกันไหมเนี่ย
เออ
แบบจะมีอะไรไปกระทบแม่อีกไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราเองก็ไม่อยากจะมานั่งคิดนะทุกวันนี้แบบมานั่งโอ๊ย ทำไมวะพอมีอะไรปุ๊บเราจะต้องแบบเครียดแบบเออเราจะต้องแบบคิดเอ้ยเดี๋ยวแม่จะเป็นไร ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะเราก็เออเราก็ปล่อยไปดีกว่าเราก็อย่างที่บอกต่างคนต่างอยู่เถอะอะไรเงี้ยแต่ใครเพราะเรา
คิดจะตามหาต้นตอไหมครับแบบว่าที่เรา
ไม่อะครับไม่อะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ใช่สาระสำคัญอะไรในชีวิตเนาะ
อืม
เพราะเราเองก็รู้เจตนาของเราว่าเราเองก็ไม่ได้ไป เอาเปรียบใครหรือไปทำร้ายใครหรือไป ให้ความหวังใครอะไรเงี้ยเราเองก็ค่อนข้างจะเป็นคนชัดเจนคือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันอาจจะไป เลี้ยวไปคนละทิศคนละทางที่เคยบอกตลอดว่าที่เคยถามกันมาตลอดว่าเออมีคนแบบว่าคุยไปบ้างไหม ผมก็บอกตลอดนะว่ามันก็คงจะมีคนที่พยายามแบบเออเข้ามาเหมือนเป็นเพื่อนมาคุยกันมารู้จักแต่พอเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็เฟดไปเองผมก็ตอบอย่างนี้ทุกครั้งใช่ไหม
อืม
เออมันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละครับมันก็คงเป็นแบบนั้น
ต่อไปเวลาใครจะเข้ามาหรืออะไรยังไงขอลงขอไลน์เรื่องธุรกิจเราจะต้องสแกนให้มันดีก่อน
ก็คงต้องดูอีกนิดนึงเพราะเราก็จากเรื่องงานมันกลายไปเป็นแล้วอย่างที่บอกที่ผ่านมาแบบ เจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะ แล้วอยู่ดีก็ <laughs> เนาะออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็โอเคก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าว่า ว่าเออเราว่าเราก็รู้สึกแปลกว่าเออทำไมตัวเราไม่เห็นจะเคยคิด ที่จะทำอะไรแบบนี้หรือเราไม่เห็นจะเคยคิดร้ายอะไรกับใครเราก็อยู่ของเราดีๆทุกคนเข้ามาก็เข้ามาด้วยความเข้าใจ ให้ให้กำลังใจ แต่พอไม่ได้ดั่งใจก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วสุดท้ายจะให้เราทำตัวยังไงวะ นึกออกไหมเราก็เออเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยแหละก็ถ้าเกิดไปทำให้ใครเข้าใจอะไรผิดก็ขอโทษไว้ด้วยแล้วกันเนาะเราไม่ได้มีเจตนาอะไรแต่ว่า มันก็อย่างที่บอกก็ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปก็แค่นั้น
ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาคือเป็นช่วงเวลาที่เราก็โสดอยู่
ครับตั้งแต่เลิกกับเมียผมโสดมาตลอดครับ ครับผมใครที่ใครที่เข้ามาผมก็โสดมาตลอดครับผม
แล้วหลังจากนี้จะได้ถ้าเจอกันหน้ากันได้โอเคไหมครับหรือว่า
เออ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอทำไมหมายถึงว่ามันไม่ได้มีเหตุและผลที่ว่าจะต้องเจอนะครับเพราะว่ามันก็คงไม่ได้อยู่ใน ทิศทางเดียวแล้วผมเองก็ทำแต่งานงานเสร็จก็กลับบ้านเดี๋ยวก็ต้องบินไปทำงานบินไป นู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีเวลาอยู่แล้วเพื่อนตัวเองไม่ได้เจอเลยจะไปเจอใครล่ะ ร้านอาหารก็นอกจากไปเจอก็เจอที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันไหนที่ผมเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเจอ
สุดท้ายเขาได้ทำธุรกิจไหมกับกับที่เขามาปรึกษาเรา เขาเขาได้ทำไหมตัวนั้น
เราไม่ทราบเรื่องอะไรเลยจริง
คือก็หายไปเลย
ก็เงียบไปเลย
ๆใช่ก็บางคนเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเพราะว่าเขาขายของอะไรอยู่ก็ไม่รู้ผมก็ ก็อนุโมทนาครับก็ไม่เป็นไรสาธุ
อ่า
อ่า
ครับผม
พี่ขออนุญาต
อ่ะคุณ
ครับ
ถามเรื่องคุณแม่
ครับผมก็โอเคฮะไม่ไม่ทรุดก็ทรงๆมีวันดีวันหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่พอวันไปหาหมอก็จะเวียงเวียงหน่อย
อืม อืม เออ
ไม่เอาหมอไม่ชอบหมอตอนนี้คือแบบว่านึกว่ากลัวจะให้ไปนอนโรงพยาบาลอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เปล่าอะไรเงี้ยก็ถึงขั้นเห็นล่าสุดบอกว่าไปเจาะเลือดมา เจาะเลือดเสร็จปุ๊บบอกคนรถไปอะไรเงี้ยจะกลับแล้วก็คนรถก็ต้องกลับมารับพยาบาลใหม่เลยที่รอผลอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องต้องยอมเขาอะฮะคือ เขาอยากทำอะไรก็ก็ต้องก็ต้องยอมเขาแล้วก็ต้องค่อยๆดูแลกันไปอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรน่าเป็นห่วงไหม
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยฮะก็ก็ก็ไม่ทรุดลงก็ดีแล้วครับ
อ่ะยังอยากไปเที่ยวไหนอยู่ไหมครับ
ก็ ก็เที่ยวก็เที่ยวเขาไปเที่ยวไปก็จะมีแก๊งเขาก็ไปเที่ยวบนรถพยาบาลไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เจอลูกบ้างอะไรเงี้ยลูกก็เข้าไปหาบ้างอะไรเงี้ย
อย่างนี้พี่คิดต้องแบ่งเวลาทำงานยังไงบ้างครับ
เออ มันแบ่งไม่ได้ครับเพราะงานก็คืองานเนาะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตทั้งงานทั้งธุรกิจ นะแล้วก็ครอบครัวมันก็คือเมื่อมีเวลาที่ ไม่ทรุดไม่ร่วง เมื่อเฮ้ยถ้าเกิดไปได้ไม่ดึกเกินไปเจอเขาได้อะไรเงี้ยมันก็เราก็ทำเราก็ทำแต่ว่าบางครั้งพอเข้าไปไม่ได้เราก็โกรธตัวเองนะซึ่งตอนนี้โอเคเริ่มเริ่มที่จะปลงๆได้เริ่มที่จะแบบ รู้สึกว่าเออมันมันมันจะโกรธตัวเองทำไมว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะคือตอนแรกเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันต้องทำได้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นดันทุรังมันก็พุชตัวเองเกินไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อใครทั้งสิ้นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ตัวเราเอง แล้วถ้าเราพังเราก็ดูแลเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้น เขาป่วยเราก็ห้ามป่วยเราก็ต้องเราก็ต้องดีเราก็ต้องเราก็ต้องเข้มแข็งต่อไปอะไรเงี้ย
นี่คือเราพาคุณแม่ไปหาหมอทุกครั้งตามตรวจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ผมคงพาไปไม่ได้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าผมเองก็คงอยู่กองถ่ายหรือทำอะไรอยู่ผมก็ทำงานเจ็ดวันไม่ได้หยุดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็คงจะมีช่วงแบบเย็นช่วงเฮ้ยวันนี้เสร็จเร็วหน่อยหัวค่ำหรือว่าตอนเช้าก่อนไปทำงานบ่ายอะไรเงี้ย ก็จะเข้าไปแต่บางทีมันก็ ไปค้างเลยก็ค้างตื่นมาบางทีอ้าวออกไปแล้ว <laughs> ไม่เจอ อะไรแต่บางทีก็เจอ บางทีไปก็งอนบ้างวันนี้ไปแบบว่ามองมองหน้ายิ้มยิ้มแป๊บนึงก็หันหลังใส่แล้วแบบว่างอนอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะเป็นโรคงอนญาติไม่รู้ทำไม
อืม
งอนลูกงอนพี่น้องอะไรเงี้ยก็ ก็เข้าใจนะครับคือเขาก็คงไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอกแต่แบบเวลาเขาเห็นพวกเราก็ มันคือเป็นความรู้สึกความทรงจำของเขาที่เขามีความสุขอะนะเขาก็ยิ้มมีความสุขแล้วจนแบบพอมันเริ่ม intimate มันเริ่มลึกซึ้งมันเริ่มแบบยิ้มหัวเราะเยอะเขาจะเริ่มรู้สึก ไม่อยากเป็นแบบนี้เราก็เข้าใจแล้วเขาก็คงคิดว่าเขาเป็นภาระเราอะไรเงี้ยซึ่งเราต้องคอยบอกเขาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังดีที่ระบบความจำเขาอาจจะสั้นลงหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเหมือนเริ่มใหม่ตลอด เริ่มใหม่ตลอดอะไรก็ต้อง reprogram กันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อย่างเรื่องข่าวเราเราต้องไม่ให้เขาดูเลยไหมครับหรือว่าไม่ให้เสพ
ครับ คือจริงผมพูดจริงนะผมเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยระวังเรื่องพวกนี้เพราะว่า ผมไม่ผมไม่เคยรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันจะเป็นอันตรายหรือว่าอะไรนอกจากคนเอามาให้อะ <laughs> นอกจากแบบว่าคนแบบว่า พูดไปกันหรือว่าอะไรคือเราเองก็ บริสุทธิ์ใจเนาะเราไม่เคยคิดว่าเราจะไปทำอะไรที่มาที่แบบให้ ให้ชื่อเสียง หรือให้ใครมาว่าว่าแม่เราเลี้ยงลูกมาไม่ดีได้ เราเองก็ทำอยู่อย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน คือผมก็ไม่รู้ว่าคนมาบอกผมทำนู่นทำนี่อะไรกันขนาดไหน แต่สุดท้ายถ้าเกิดลองเลี้ยงดูดีๆ กูเนี่ยโดนทำนะ <laughs> หรือเปล่าลองลองคิดดูดีๆดิเคยมีใครมานั่งบอกว่าชาคริตทำมีไหม มีกูเนี่ยที่โดน